รับแจกอันนี้เราไม่ได้ตั้งกฎว่าคุณ จะต้องบูชาหรือคุณไม่ต้องบูชาคือเราบอกแล้วว่าให้มารับฟรีมารับฟรีแต่ถ้าประชาชนต้องการที่จะบูชาเพิ่มหรือทำบุญเพิ่มอันนั้นอยู่ที่สิทธิของท่าน ที่ท่านจะทำบุญนะคะเพราะว่าผอ.ฟ้ามีเท่าไหร่ก็เทเป็นบุญหมดนะผอ.เชื่อเรื่องบุญและผอ.เชื่อเรื่องบารมีของเจ้าพระคุณสมเด็จและผอ.เชื่อเรื่องสิ่งที่เรามองไม่เห็นว่า ทุกวันนี้เราอยู่เนี่ยอีกภพหนึ่งที่เรามองไม่เห็นทำไมเดี๋ยวประชาชนหรือผู้คนเป็นโรคนู้นโรคนี้หรืออยู่ๆก็ล้มอยู่ๆก็เจ็บอยู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุมากมาย พุทธพุทธคุณผอ.เชื่อว่า คุ้มครองปกป้องแต่ผู้ที่สวมใส่พระก็ต้องปฏิบัติดีเช่นกันพระแท้อยู่กับคนดีก็จะเกิดบารมี แต่ถ้าพระแท้อยู่กับคนที่ไม่ดีก็เปรียบเสมือนผงธุลีดินนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะช่วงยามบ่ายๆมีโรคภัยไข้เจ็บเลยเพราะว่าผอ.เชื่อเรื่องพุทธคุณ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเข้ามาตรงนี้เขาไม่รู้เดี๋ยวต่อไปถ้าเขารู้ผอ.ต้องเก็บเลยนะ <laughs> นี่ค่ะ นี่คือการดื่ม
ครับ
อืม
นี่นะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวถือดอกไม้พอ
ช่วยผมช่วยถือ
ต้อง ดูซิอะไรอยู่ในนั้นเติมน้ำอย่างเดียวตักมานิดนึงก็ผสมน้ำดื่มได้เลยแล้วก็จะมีผงพุทธคุณเต็มเลย
อืม อืม
เนี่ยนี่จะต้องเติมน้ำแล้วเพราะผอ.ตักใส่นั่นไป
ผมเต็มบาทเป็นนู่นเป็นนี่
เนี่ยเติมให้เต็มนี่ต้องถึงเวลาเติมก็คือจะเติมมาถึงขอบบาตร เติมมาถึงขอบนี่แล้วก็เติมไปตลอด แล้วท่านก็จะใสดื่มและชื่นใจนะ
ครับ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ เพราะผอ.ไม่อยากเจ็บป่วยผอ.ก็ผอ.ก็คิดอย่างนี้นะ พระท่านน่ะเวลาท่านแตกลานหรือเวลาท่านลานท่านยังรักษาตัวเองได้ มิฉะนั้นเมื่อเรากินพุทธคุณของท่านเวลาเราเจ็บป่วย ก็สามารถรักษาตัวเองได้คือธรรมะสมาธิดื่มน้ำมนต์แล้วก็ต้องปฏิบัติดีด้วยเนี่ย นี่แหละเขียวที่ให้คุณลุงไปนะครับ
แต่ผม อ๋ออ๋อผมสโต๊กสี่ครั้ง รอดรอดมาทั้งสี่ครั้งเลย
ดื่ม ก็เราทำบุญเยอะ นะ อันนี้ ก็คืออันนี้เป็นเดี๋ยวต้องเติมน้ำเพราะตามที่มาดูไงไปแช่ไว้แบบนี้ไม่ต้องเอาออก
เพราะ ครั้งหลังสุดนะครึ่งซีก
จิ้มจิ้มอย่างจิ้มอย่าง
จิ้มแล้วครั้งหลังสุดนะครึ่งซีก
อ่า ว่าเราชมแล้วอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ ไลค์ด้วยแชร์ด้วยค่ะโอมแห่งพุทธคุณที่คฤหาสน์หลังนี้มีพระก็เอาพระไปใส่ใหม่ ดาราเราอะค่ะพระคุณเจ้ามาจากไหนเจ้าคะ อ้าวนิมนต์ข้างในเลยค่ะเดี๋ยวให้ค่ะ ที่ไหนจ๊ะ เออเดี๋ยวมาเจอกัน ถึงได้เจอในนิมิตไงถึงได้เห็นว่า สุขสันต์วันแม่ด้วยสาธุอะไรไม่ดีอย่าได้มาให้มาแต่สิ่งดีๆครับ เอามาลูก มาเลยภรรยามาเลย
ก็เดี๋ยวผมขอถ่ายรูป
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
ด้วยได้ไหม คิดว่าไม่ทันแล้วเนี่ย
ทานทานวันนี้ให้พิเศษ อ่ะเข้ามาเข้ามาทั้งสองท่านเลย ไปยืนตรงนั้น
ครับ
สาธุครับ
ขอไปแล้วกันครับ
เช่นกันครับ
ล่าสุดผมเปลี่ยนหลวงปู่แก้วมาเลย
โอ้ ได้พกมาไหม
ยังไม่ได้รับครับรู้สึกเพิ่งไปส่งมาเมื่อกลางวัน
อ๋อไปส่งเมื่อตอนกลางวันแต่ว่าบูชาไปแล้วใช่ไหม
บูชาไปแล้วครับ
อ๋อจ้ะสาธุบุญด้วยนะ
ครับผม